สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมารีวิวนะครับลำโพงบลูทูธนะครับ C-box นะครับ Mark 1 นะครับผมตัวนี้ก็จะเป็น sub 10 นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแค่ตัวเก่านะครับ แต่ตัวนี้จะเพิ่ม option นะครับ ก็จะมีนะครับ ชุดไมค์นะครับ แล้วก็ Echo แล้วก็ Reverb นะครับเข้ามานะครับผมนี่ครับก็จะสามารถเสียบไมค์เพิ่มได้นะครับ ก็จะมีนะครับช่องปรับ พวก Reverb แล้วก็ Echo นะครับได้ในตัวนะครับผมแล้วก็จะมีบอก ไฟบอกสถานะแบตเตอรี่นะครับผมแล้วก็นี่ช่อง aux นะครับเหมือนเดิมนะครับผม นี่ครับก็ช่วงนี้ก็จะเพิ่ม ชุดไมค์นะครับเข้ามานะครับนี่ครับ สวยงามเหมือนเดิมนะครับผม ก็เพจก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เป็นเพจเปิดจากด้านนอกนะครับผมจากตัวเก่าที่จะอยู่ ฝังอยู่ด้านในนะครับ แบบนี้ก็จะข้อดีคือจะ ถอดมา maintenance อะไรได้ง่ายนะครับผมนี่นะครับก็มาไทยชมกันครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น กลางนะครับ3นิ้ว2ดอกแล้วก็แหลม2ดอกนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่นะครับก็รุ่นอัปเกรดครับผมก็ราคาจะเพิ่มจากเดิมนิดหนึ่งนะครับผมก็ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับผมโอเคครับผม